ค่ะ กาบสวยดอกอันต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกาบสวยดอกแบบหูกระต่ายนะคะ เรามาดูวิธีการพับกันนะคะ ขนาดก็เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ขนาดประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ นี่นะคะ ใช้ทาง ได้ใบตองยาวก็ดีค่ะนะคะ อ่า พับก่อนนะคะอันดับแรกพับขวาค่ะ พับซ้าย อ่า ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นพับเข้าหากัน โอเคค่ะ พับขึ้นนะคะ พับขึ้นแบบนี้ฮะ มาแบบนี้นะ พับขึ้นแบบนี้ นะคะ พับขึ้นนะคะ เริ่มเป็นทรงนี้แล้วนะคะ อ่า พับลง พับเข้ามาหากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะบีบให้มันเป็นหูกระต่ายนะคะ โดยการที่เนี่ยค่ะ พับครึ่งตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง ตรงกลางนี้ด้วยนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็บีบเข้ามาหากันนะคะ อ่า บีบ นี่นะคะ นี่เป็นทรงหูกระต่ายแล้วนะคะ เหมือนได้ยังคะนี่นะ ดูด้านข้างนี่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการ ล็อกเขาไว้ก่อนที่จะไป ใส่กับตัวกลวยนะคะ ต้องบีบใบตองแล้วดันขึ้นนะคะ เพื่อให้ที่ตองตรงนี้มันจะได้บานออกนะคะ จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ กลับไว้ก่อนค่ะ